สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับ YouTube Channel ของ ซิกซ์ซิกซ์ Property กันอีกแล้วนะคะ อยู่กับลูกตาลค่ะ วันนี้นะคะตาลอยู่ที่ตำบลช้างเผือกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตาลจะนำเป็นซีรีส์เลยนะคะ ซีรีส์ของพูลวิลล่าค่ะ มีถึง สาม หลังด้วยกันค่ะที่จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง YouTube ของ ซิกซ์ซิกซ์ Property กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในอนาคตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามตาลเข้ามาดูพูลวิลล่าของแต่ละหลังได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ตันก็อยู่บ้านพูลวิลล่าหลังที่ สาม ของซีรีส์นี้แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นหมายเลข หนึ่งหกห้าทับสองศูนย์ นะคะ ก็ด้านหน้าของบ้านนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นตู้ mailbox นะคะ ที่เสียบหนังสือพิมพ์นะคะ จากถนนหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูรั้วไฟฟ้านะคะ ใช้รีโมทเปิดปิดนะคะ ก็จะเป็นพ่นสีดำด้านนะคะ เป็นรั้วสีดำแบบนี้เลย โรงจอดรถนะคะ สามารถที่จะจอดได้ทั้งหมด สอง คันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะจอดมอเตอร์ไซค์เพิ่มได้อีกด้วยค่ะ ตรงหลังคาของโรงรถนะคะ ก็จะมีเป็นไฟฝังเข้าไปในฝ้านะคะ พื้นที่ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะคะ ก็จะเทกรวดนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้เอาไว้นะคะ แล้วหากมองเข้าไปลึกๆนะคะ ให้ตากล้องแพนกล้องเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีแท้งน้ำนะคะ อยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ ก็จะมีการบังสายตาด้วยต้นไม้นะคะ จากโรงรถนะคะ ก็จะมีประตูเล็กๆนะคะ สามารถที่จะเปิดนะคะ เข้าไปยังสวนข้างบ้านบริเวณข้างบ้านได้เลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เทด้วยก้อนกรวดก้อนหินเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นบริเวณที่ปลูกต้นไม้ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ของในตัวบ้านนะคะ อยู่ด้านนอก แล้วตรงโรงรถนะคะ เราก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ ติดอยู่หนึ่งตัวค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านนะคะ เมื่อเราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินเข้าตัวบ้านนะคะ ผ่านทางเส้นทางนี้นะคะ ก็จะเป็นทรายล้างนะคะ เป็นพื้นที่ที่ยกระดับขึ้นมานะคะ เป็น step ขึ้นมา สาม ขั้นนะคะ แล้วก็จะพบกับประตูบ้านนะคะ ซึ่งประตูบ้านตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ digital door lock นะคะ หรือว่าเป็นการ์ดเอาไว้ tap ได้นะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ และเมื่อเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับนี่เลยค่ะ เป็นบานกดกระเด้งนะคะ เอาไว้เป็นตู้รองเท้านะคะ เก็บรองเท้าเก็บของได้ ก็คือใช้พื้นที่ครบทุกส่วนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าการตกแต่งของเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปูนซีเมนต์นะคะ ที่นำแผ่นไม้เนี่ยมาอัดทับนะคะ ให้เกิดเป็นลายเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ก็เป็นดีไซน์ที่ loft นิดนึงนะคะ ดูดิบๆค่ะ แต่ก็แฝงไปด้วยลูกเล่นต่างๆนะคะ ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าบ้านหมายเลข ยี่สิบ นี้นะคะ ก็เป็นบ้านหลังที่เพิ่งสร้างเลยนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีของที่ยังไม่ได้นำเข้าไปไว้ในห้องนอนนะคะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าในเวลาที่เราได้ทำการ publish วิดีโอนี้ออกไปแล้วนะคะ ก็คาดว่าบ้านน่าจะเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เข้ามาเราเห็นนี่ก็คือเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะไม้สักนะคะ สามารถนั่งได้ หกถึงเจ็ด ท่านนะคะ ฝั่งตรงข้ามของตาลก็จะมีเก้าอี้เดี่ยวๆนะคะ สาม ตัว แล้วก็จะเป็นเก้าอี้มานั่งนะคะ แบบแนวยาวตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวค่ะ อันนี้เป็นไม้สักนะคะ ถัดมาจากบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีเคาน์เตอร์ที่ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นงานไม้นะคะ สลับกับโทนสีเทาค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีบรรจุเป็น ที่ล้างจานล้างผักผลไม้นะคะ นี่จะใช้ของเทคก้านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่เก็บของเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของแบบบานสวิงเปิดปิดแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นลิ้นชักนะคะ อาจจะเป็นระบบแบบ soft close นะคะ ปิดไม่มีเสียงค่ะแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามของเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางตู้เย็นนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ ขนาด สอง บานประตูนะคะ อันนี้เราใช้เป็นของ Haier นะคะ ขนาด สิบสามจุดหก cubic foot ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็น freezer นะคะ ไม่แกะกล่องเลยค่ะ ข้างบนก็สามารถที่จะเก็บของวางของได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เอาไว้ทำอาหารนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่ข้างบน top ด้วยแกรนิตนะคะ หนา สี่ เซนติเมตรนะคะ เป็นสีดำ ก็จะมี เตา induction นะคะ ของ Kitchen Studio นะคะ สองหัวด้วยกันนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ หูดูดควันด้านบนเป็นของ Häfele นะคะ ติดตั้งเอาไว้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีเตาอบของ Electrolux นะคะ ขนาดใหญ่มากเลย แล้วก็จะมี ไมโครเวฟนะคะอันนี้จะเป็นของ Electrolux เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือจะฝังเข้าไปในเคาน์เตอร์ built-in เลยนะคะ ถัดจากบริเวณทำอาหารนะคะ ก็จะเป็นประตูอีกประตูนึงนะคะ ที่สามารถที่จะเปิดออกไปยังบริเวณหน้าบ้านได้นะคะ ในพูลวิลล่านะคะ ก็จะเป็นบ้านที่หันหน้าออกไปทางทิศเหนือทั้งหมดเลยนะคะ สามารถมองเห็นบริเวณทางเข้าบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เอาไว้ สำหรับซักล้างนะคะ ก็จะมีท่อเตรียมไว้ให้แล้วนะคะสำหรับเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้านะคะ สามารถที่จะทำบริเวณนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราก็จะพบกับกล่องไม้นี้นะคะ นั่นก็คือที่เอาไว้บังซ่อนตานะคะ ของเบรกเกอร์นั่นเองค่ะ ทำให้ดูเข้ากันไปทุกสิ่งเลยนะคะ ไม่มีอะไรโดดออกมาจากการดีไซน์ของเขาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำเอาไว้สำหรับรับแขกนะคะ เป็นพื้นต่างระดับนะคะ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องกันลื่นนะคะ ขนาด หกสิบเซนติเมตรคูณหกสิบเซนติเมตรนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างมือล้างหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของเฮฟเฟเล่นะคะ มีซ็อกเก็ตเสียบปลั๊กไฟนะคะ กระจกบานใหญ่นะคะ เพื่อให้แม่ห้องน้ำเนี่ยดูแคบเกินไปนะคะ มีโถสุขภัณฑ์นะคะของคอตโต้มาพร้อมกับสายชำระ รวมถึงโถสุขภัณฑ์ของคุณผู้ชายนะคะ อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ ในบริเวณรับประทานอาหารเตรียมอาหารนะคะ รวมไปถึงห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็จะมีเครื่องปรับอากาศนะคะของเลกินสี่ทิศทางแบบระบบที่ฝังเอาไว้บนฝ้านะคะ ติดเอาไว้ให้อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นบริเวณนั่งเล่นนะคะ หรือว่ารับแขกก็ได้นะคะ ก็จะมีโซฟาจัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ built-in จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับผนังสีขาว ก็ได้จัดวางทีวีจอแบนนะคะ โทรทัศน์จอแบนของ Samsung เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ นี้จะเป็นแบบกดกระเด้งนะคะ ด้านในก็จะเป็นซ่อนพวกกล่องเคเบิลต่างๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นลิ้นชักนะคะ เป็นแบบ soft close ด้วยค่ะ ไม่มีเสียง ข้างบนก็เก็บของประดับของได้หมดเลยนะคะ ตรงบริเวณนั่งเล่นนะคะ แล้วก็บริเวณรับประทานอาหารเราก็จะมีวิวเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ สวยมากๆ และถัดจากบริเวณที่เอาไว้รับแขกนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ เราจะพาทุกท่านไปยังโซนที่เป็นของสมาชิกในบ้านนะคะ นั่นก็คือบริเวณห้องนอนนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งกั้นนะคะ พื้นที่เอาไว้ด้วยประตูบานสวิงแบบนี้นะคะ ขอบจะเป็นอลูมิเนียมนะคะพ่นสีเทาเข้มด้านนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกแบบนี้นะคะ เมื่อเข้ามาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโถงทางเดินนะคะ ดูปลอดโปร่งมากๆ เพราะว่าติดตีเป็นกระจกนะคะ ยาวไปตลอดแนวเลยค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นวิวภูเขาวิวสระว่ายน้ำได้ในคราวเดียวกันค่ะ บริเวณโถงทางเดินตรงนี้นะคะ ที่พื้นเนี่ยเราก็จะปูด้วยกระเบื้องกันลื่นนะคะ จะเป็นขนาด สามสิบ เซนติเมตรคูณหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทาเข้มกับเทาอ่อนสลับกันนะคะ ห้องนอนห้องแรกนะคะคุณผู้ชมก็จะอยู่ทางขวามือของตานี่เองค่ะ ประตูก็จะเป็นประตูไม้นะคะ เมื่อเข้ามานี่ก็จะเป็นพื้นต่างระดับขึ้นมานะคะ ปูด้วยไม้ปาเก้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาค่ะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าห้องนี้ตกแต่งไว้อย่างสวยงามมากเลย ตรงบริเวณหัวเตียงนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ โทนสีขาวเทานะคะ ตีกับ built-in นะคะ หัวเตียงตรงนี้จะเป็นงานไม้นะคะ เป็นสีเทาค่ะ และข้างบนก็จะเป็นระแนงไม้นะคะ ตีขึ้นไปถึงข้างบนเลยค่ะ ก็จะเป็นไฟที่ซ่อนเอาไว้นะคะ เป็นการเลื่อนระดับของฝ้านะคะ เตียงนะคะ เราก็จะเป็นเตียงขนาด queen size นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างนะคะ เปิดประตูออกไปยังเฉลียงข้างๆได้เลยนะคะ ก็จะมีม่านเป็นม่านโปร่งแสง แล้วก็ม่านทึบแสงติดเอาไว้ให้ค่ะ และจากตรงบริเวณเฉลียงข้างห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินลัดเลาะสวนนะคะ ไปยังประตูที่ออกไปทางโรงรถได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตันจะพาไปชมห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะถึงห้องน้ำนะคะ เราก็จะพบกับบริเวณแต่งตัวหรือว่า walk-in closet นะคะ อันนี้มีเก้าอี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ มีกระจกขนาดใหญ่เลยนะคะ เก็บของได้ตั้งแต่พื้นยันเพดานเลยนะคะ ทั้งเป็นช่องที่เปิดเอาไว้รวมถึงลิ้นชักนะคะ ก็มีให้ครบครันเลยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเดินทางเข้าสู่ห้องน้ำนะคะ จะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ เป็นพื้นต่างระดับนะคะ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะ สีโทนเทาอ่อนกับเทาเข้มนะคะ ขนาด หกสิบเซนติเมตรคูณหกสิบเซนติเมตรนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์เป็นอ่างล้างหน้าล้างมือ อันนี้จะเป็นของคอตโต้นะคะ top แกรนิตข้างบนด้วยแกรนิตสีขาว ขนาด สองเซนติเมตรนะคะ โถสุขภัณฑ์ของคอตโต้มาพร้อมกับสายชำระนะคะ ตรงกระเบื้องที่ปูตรงผนังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องสีเทาขาวลายหินอ่อนค่ะ บริเวณโซนเปียกนะคะ เราก็จะแบ่งกั้นเอาไว้ด้วยประตูกระจกนะคะ แบบบานสไลด์แบบนี้ค่ะ รางก็จะเป็นรางอยู่ข้างบนนะคะ เป็นดีไซน์ของเขาค่ะ เป็นกระจกนิรภัยหนาขนาดหนึ่งเซนติเมตรนะคะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นของโตชิบ้านะคะ มีหัว rain shower แล้วก็ฝักบัวของเฮฟเล่นะคะ ติดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นแกรนิตสีดำนะคะ ทำช่องเอาไว้สามารถที่จะวางของวางเครื่องใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาสระผมแชมพูนะคะ สบู่สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองกันค่ะ สำหรับห้องนอนห้องที่สองนะคะ เราก็เดินตรงไปยัง ทางเดินนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีการจัดตั้งนะคะ เป็นโต๊ะเล็กๆนะคะ เอาไว้จิบชาจิบกาแฟนะคะ หรือว่านั่งอ่านหนังสือก็ได้นะคะ มองวิวสระว่ายน้ำไป มองชมวิวภูเขาไปนะคะ ตาลว่าก็เป็นอะไรที่ผ่อนคลายมากๆค่ะ สำหรับห้องนอนห้องที่สองนะคะก็จะมี layout ที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยจะเป็นขนาดไซส์เล็กลงมานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้วาง หัวเตียงหรือว่าจัดเตียงไว้ให้นะคะ ขนาดห้องก็จะอยู่ที่ สี่คูณห้า เมตรนะคะ ในโซนของห้องแต่งตัว ก็จะมีม่านโปร่งแสงแล้วก็ม่านทึบแสงนะคะ ปิดบังสายตาไว้ให้นะคะ มีเฉลียงออกไปยังข้างนอกนะคะ ผ่านประตูเลื่อนกระจกขนาดใหญ่นะคะ เหมือนกับห้องเมื่อสักครู่เลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็ติดเป็นเครื่องปรับอากาศของไดกินมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบริเวณตรงนี้นะคะ ก่อนจะถึงห้องน้ำก็จะเป็นบริเวณที่เอาไว้แต่งตัวนะคะ อาจจะทำเป็น built-in walk-in closet นะคะ หรือว่าจะนำตู้เสื้อผ้ามาติดตั้งตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีประตูไม้ เป็นบานสวิงเปิดปิดอยู่นะคะ พื้นเป็นพื้นต่างระดับนะคะ กระเบื้อง หกสิบเซนติเมตรคูณหกสิบเซนติเมตรนะคะ โทนสีเทา อ่างล้างมือล้างหน้านะคะ ก็จะ top ด้วยแกรนิตสีขาวค่ะ ขนาด สองเซนติเมตรนะคะ มีลิ้นชัก มีที่เก็บของ นะคะ อ่างล้างมือล้างหน้าก็จะเป็นของคอตโต้นะคะ ติดบานกระจกขนาดใหญ่เหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อจะทำให้ห้องน้ำดูกว้างขึ้นนะคะ โถสุขภัณฑ์ของคอตโต้มาพร้อมกับสายชำระนะคะ พื้นที่โซนเปียกก็เป็นเหมือนห้องน้ำของทุกๆหลังเลยนะคะ คือจะเป็นบานสไลด์แบบนี้นะคะ ติดกระจกนิรภัยนะคะ หนาหนึ่งเซนติเมตร มีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนของโตชิบ้านะคะ ติดตั้งเอาไว้ให้ แล้วก็มี rain shower แล้วก็รวมถึงฝักบัวด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเฮฟเล่นะคะ ตรงกระเบื้องการตกแต่งก็จะเป็นโทนสีเทา สีดำ สีขาวนะคะ เพื่อให้เข้ากับสไตล์โมเดิร์นนะคะ เป็นแบบ ให้ feel เหมือนรีสอร์ท ไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งกันนะคะ วันนี้แดดดีมากๆเลยค่ะ วันไหนที่อากาศดีๆ แดดดีๆนะคะ ได้เปิดม่านที่เอาไว้บังแสงขึ้นนะคะ ก็คือจะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาเต็มๆเลยล่ะค่ะ เห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ สวยมากๆเลย เอาละค่ะ ห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านในสุดเลยค่ะ ห้องนอนแรกก็ใหญ่แล้ว ห้องนอนสุดท้ายนี้ใหญ่กว่าอีกค่ะคุณผู้ชม ก็เข้ามานะคะ ก็จะมีพื้นที่เอาไว้สำหรับ นั่งอ่านหนังสือก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็น daybed ก็ได้เช่นเดียวกัน หาฟูกนะคะ หา cushion มาวางไว้ตรงนี้นะคะ หรือจะอาจจะทำเป็นชั้นหนังสือในตานว่าก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะมี ม่านโปร่งแสงกับม่านทึบแสงติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือของตาลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น walk-in closet ค่ะ เป็น walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะคะ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ พร้อมกับเก้าอี้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ข้างบนสามารถเก็บของได้ถึงด้านบนสุดเลยค่ะ เป็น closet แบบเปิดนะคะ มีลิ้นชักเอาไว้ให้เราเก็บของเพียบพร้อมมากค่ะ ติดติดกันเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอันนี้ก็จะมีขนาดแล้วก็แบบ layout ของห้องน้ำนะคะ จะเหมือนทุกๆหลังทุกๆห้องเลยค่ะ จะเป็นโทนสีขาวสีเทาและสีดำเหมือนกันนะคะ มาดูกันต่อตรงบริเวณของที่นอนนะคะ โซนของที่นอนนะคะ ห้องนอนตรงนี้เนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่สี่คูณห้าเมตรนะคะ เฉพาะตัวที่เป็นบริเวณเตียงนอนตรงนี้นะคะ เตียงจะเป็นขนาด queen size นะคะ หัวเตียงก็จะเป็นงานไม้ตกแต่งเป็นระแนงไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีม่านนะคะ เอาไว้เปิดปิดรับแสงจากภายนอกได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรับอากาศติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นของไดกินนะคะ ฝั่งตรงข้ามเตียงก็จะเป็น built-in นะคะ งานไม้ เอาไว้วางคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ โทรทัศน์ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบนะคะ ไม่ให้มีโทรทัศน์หรือว่าคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องก็สามารถที่จะทำเป็นชั้นวางหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีลิ้นชักด้วยนะคะ เป็นระบบ soft close หาเก้าอี้ stool เล็กๆ มานั่งอีกสักตัวหนึ่งน่าจะครบครันเลยค่ะ และจากบริเวณโถงทางเดินของห้องนอนนะคะ ก็จะมีประตูบานเลื่อนตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดแล้วก็เดินเข้าสู่บริเวณของสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ตรงบริเวณสระว่ายน้ำอันนี้นะคะ ก็จะมีทำเป็นโต๊ะนะคะ เอาไว้นั่งปิกนิกกันนะคะ สามารถที่จะทำบาร์บีคิวตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จิบเครื่องดื่มนะคะ หรือว่านั่งสังสรรค์ฟังเพลงพูดคุยกับเพื่อนๆ หรือว่าแขกที่มาเยี่ยมได้เลยนะคะ แล้วก็จะติดกันกับสระว่ายน้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นขนาดสามเมตรคูณสิบห้าเมตรนะคะ เป็นระบบน้ำเกลือนะคะ เป็นน้ำล้น สวยมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ สามารถที่จะมองเห็นวิวภูเขาได้ด้วยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับพูลวิลล่าสำหรับขายหลังนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในซีรีส์ของพูลวิลล่าในตัวเมืองนะคะ ตั้งราคาขายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ โดยพูลวิลล่าหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขทับยี่สิบนะคะจะมีพื้นที่ของที่ดินนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ แต่ว่าจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ มี สาม ห้องนอนนะคะ สี่ ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง สระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำก็จะเป็นระบบน้ำเกลือนะคะ เป็นแบบน้ำล้นนะคะ ขนาด สามคูณสิบห้า เมตรค่ะ สำหรับพูลวิลล่าสำหรับขายหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ ใน location ที่ดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คืออยู่ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พูลวิลล่าแห่งนี้เนี่ยสามารถเดินทางไปยังที่ต่างๆได้สะดวกมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปยัง โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ สามารถเดินทางได้ภายในเวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดินทางไปยังโรงเรียนนานาชาติเชียงใหม่นะคะ หรือว่าโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์สามารถเดินทางได้ภายในเวลาเพียงแค่ สิบ นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะจะเดินทางไปยังสนามกีฬา เจ็ดร้อย ปีของเชียงใหม่นะคะ ก็สามารถเดินทางได้ภายใน ห้าถึงแปด นาทีเท่านั้นค่ะ เดินทางเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นพูลวิลล่าที่อยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ นอกจากนี้สามารถที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ได้ภายในเวลา สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะหากคุณผู้ชมสนใจที่จะนัดหมายเข้าชมพูลวิลล่าหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อตาลมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อพูดคุยกับทีมแอดมินของเรานะคะ ก็มีประจำการนะคะ คอยตอบคำถามของทุกท่านตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มเลยนะคะ คุยกันผ่านทาง ไลน์ Official นะคะ ที่ at หกสิบหก property ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เว็บไซต์ของเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะคะ ของบ้าน คอนโด หรือว่าที่ดินนะคะ ทั้งซื้อแล้วก็เช่านะคะ สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท หกสิบหก property ดอท คอม ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ หกสิบหก property ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ตาลต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ